ในที่สุดฉันก็ถึงหมู่บ้านสักที โอเค ฉันจะมาขอสร้างบ้านของตัวเองดีกว่า ฉันไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับหมู่บ้านคน
One hour later.
ในที่สุดฉันก็สร้างบ้านเสร็จสักที โอเค เดี๋ยวฉันจะพาเข้าไปดูในบ้านนะแป๊บหนึ่งขอตั้งตัวก่อนโอเค จริงๆก็ยังไม่เสร็จนี่แหละ โอเค เดี๋ยวฉันจะพาไปดูในหลุมบ้านฉันนะเด้อเด้อ
Do it sometime. On the button. Can't you do it sometime?
โอ้รู้อย่างงี้ไม่น่าทำชั้นใต้ดินเลยไอ้ creeper มันมาได้ยังไงวะ เดี๋ยวตอนนี้ต้องหาทางออกก่อน โอเค ตอนนี้ฉันก็ออกมาได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนเลยสิ
Okay.
เมื่อกี้เจ้า creeper วิ่งไล่ฉัน แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว แล้วก็ไม่รู้เดี๋ยวตอนนี้ต้องหาบ้านเข้า ซอมบี้ช่วยด้วยอ่า skeleton skeleton ช่วยด้วยอ่าต้องรีบตีระฆังบอกทุกคนก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่อยู่แล้ววะ ช่วยด้วย โอ้ยเออแมงมุมยังมาอีกเอ้ยซอมบี้ซอมบี้ช่วยด้วยอ่ะ อ้าวหายไปแล้วอ้าช่วยด้วยอ่าช่วยด้วยนี่ชาวบ้านช่วยฉันด้วยดิมาช่วยร้อยบ้าอ้าซอมบี้อ่าซอมบี้